ล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนเหมือนกันหมดนะ อย่างตาเราเห็นผู้หญิงสวยนะแต่เดิมผู้หญิงมันสวยอะนะพอจิตมันตั้งมั่นจริงๆมองเข้าไปนะสติระลึกถึงผู้หญิงคนนั้นปั๊บ มันเห็นเลยมันเป็นแค่สีอะ ที่เรามองเห็นผู้หญิงสวยนะจริงๆมันแค่สีนะ สีที่มันตัดกันเป็นรูปร่าง ที่ใจเรามโนเอาว่าผู้หญิงอะนะ สัญญาไปหมายรู้ว่าเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่ตาเราเห็นนะก็แค่สี สิ่งที่หูได้ยินก็แค่เสียง ไม่ใช่เสียงดีเสียงไม่ดี เสียงชมเสียงด่าเสียงพูดเรื่องนั้นเสียงพูดเรื่องนี้นะ ไอ้นั้นเป็นเสียงที่เติมบัญญัติลงไปแล้วรู้สมมติบัญญัติเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่หูเราได้ยินนะคือคลื่นเสียงแหละ สิ่งที่ตาเราเห็นนะก็คลื่นแสง นะ สิ่งที่จมูกได้กลิ่นนะก็คือ อนูของกลิ่นเท่านั้นเอง รสก็เหมือนกันนะ เป็นอนูของรสที่สัมผัสลิ้น เนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่มีตัวมีตนอะไรจริง หรือเรารู้สึกนะแหม หมาตัวนี้น่ารักนะหมาเข้ามาเคล้าเคลียเรา สีขาเรานะนุ่มจะน่ารักน่ากอดอะไรเงี้ยนะ สัมผัสร่างกายเราเนี่ย ก็เป็นความอ่อนโยนเป็นความนุ่มนวลเป็นความแข็งความอ่อนความแข็งความตึงความไหวอะไรพวกนี้ มันแค่นั้นเอง สัญญามันเข้าไปแปลว่าเฮ้ย นี่หมาน่ารักนะสวยแมวน่ารักมากำลังมาเล่นอยู่กับเรามาคลอเคลียตัวนุ่มๆขนนุ่มๆตัวอาบน้ำมาดีหอมๆอะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ได้มีหมาหรอกนะ ไอ้ตัวที่มากระทบร่างกายเราเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่อ่อนที่แข็งที่ตึงที่ไหวนะ ไม่มีอะไรหรอกเหมือนสิ่งที่มากระทบตาเรา ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเรามีเขานะสิ่งที่มากระทบตา ก็แค่คลื่นแสงเท่านั้นเอง แล้วเรามาแปลเอาเองว่านี่เป็นรูปนี้นี่เป็นรูปนี้ เราก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง สิ่งที่มากระทบเสียงก็ไม่มีตัวมีตนอะไรไม่ใช่คนสัตว์เราเขาอะไร ก็แค่คลื่นเสียง แล้วเราก็มาแปลความหมายของเสียง สัญญาเข้าไปแปลความหมายว่า ไอ้นี่เสียงชมนี่เสียงด่าอะไรเงี้ย ไปแปลความหมาย เห็นไหมจริงๆสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเรานะ ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่เขาหรอก เนี่ยถ้าเราฝึกจิตของเราตั้งมั่นดีๆ